สวัสดีครับท่านผู้ชม ความต้องการให้ปูตินกลับมาทำการเจรจายุติสงคราม สะท้อนออกมาจากการโจมตีตอบโต้กลับของยูเครน ต่อเป้าหมายที่มีความสำคัญ ทั้งเป้าหมายทางทหาร และเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์ เนื่องจากปูตินยังทำการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธจำนวนมาก และยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลง รวมถึงปูตินไม่มีทีท่าที่จะลดลาวาศอกของเงื่อนไข ในการเจรจาหยุดยิงลงครับท่านผู้ชม โดยในคืนวันที่ 11 กรกฎาคม รัสเซียได้เปิดฉากการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ต่อยูเครน นับตั้งแต่เริ่มต้นสงครามเต็มรูปแบบ โดยส่งโดรนตามรายงานของกองทัพอากาศยูเครน รัสเซียได้ยิงอาวุธทางอากาศ 623 ชิ้น มีโดรนประเภทซาเฮด 136 ติดหัวรบจำนวน 339 ลำ โดรนล่อเป้าขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ UAV หลายรุ่น และขีปนาวุธร่อนครูซมิสไซล์ KH-101 จำนวน 26 ลูก ไปยังพื้นที่ทางตะวันตกของประเทศยูเครน รวมถึงเมืองลวีฟ ลุด และเชอร์นีฟซี ตามแหล่งข้อมูลที่ติดตามสถานการณ์ การโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นจากหลายทิศทางครับ โดยเน้นการโจมตีพื้นที่ทางตะวันตก ซึ่งอยู่ห่างไกลจากแนวหน้า มีรายงานว่าฝ่ายป้องกันของยูเครน สามารถยิงโดรนเหล่านี้ตกได้ 344 ลำ โดยมีโดรนแบบซาเฮด 319 ลำ ขีปนาวุธ 25 ลูก นอกจากนี้ โดรนล่อเป้า 258 ลำ ยังถูกสกัดกั้นโดยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การโจมตีของรัสเซียทำให้พลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย 13 ราย และบาดเจ็บอีก 46 รายทั่วยูเครน การโจมตีโดยเน้นไปที่ทางตะวันตกของประเทศ แอดมินคาดว่า รัสเซียต้องการทำลายอาวุธที่กำลังหลั่งไหลเข้าสู่ยูเครนจากโปแลนด์ แต่จากรายงานที่ออกมา มันกลับเป็นการโจมตีอาคารที่พักอาศัยของชาวยูเครนเสียมากกว่า ด้านยูเครนนั้นครับ ในช่วงเช้าของวันที่ 12 กรกฎาคม พวกเขาก็ตอบโต้โดยส่งโดรนไปโจมตีเป้าหมายที่เมืองเบลโกรอด ตรงข้ามกับแคว้นคาคีฟ เศษซากของโดรนลำหนึ่ง ตกหล่นลงบนหลังคาสนามกีฬาเบลโกรอดอารีนาทำให้เกิดเพลิงไหม้อย่างหนัก ข้อมูลเบื้องต้นระบุว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต กระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานครับว่า มีโดรนหลายลำถูกยิงตกเหนือพื้นที่เบลโกรอด ซึ่งโดรนส่วนใหญ่เป็นโดรนแบบ FPV บรรทุกหัวรบหนัก 3 กิโลกรัม สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลราว 100 กิโลเมตร ยูเครนยังโจมตีทำลายคลังเก็บอาวุธที่เมืองคาซิส ซึ่งตั้งอยู่ติดๆกันทางตะวันออกของเมืองโดเนตที่ถูกยึดครอง มีภาพจากชาวบ้านบันทึกคลิปเผยแพร่แสดงให้เห็นถึงการระเบิดติดต่อกันชนิดข้ามวันข้ามคืน การระเบิดครั้งนี้ซึ่งถูกขนานนามว่าทรงพลังอย่างยิ่งใหญ่ รุนแรงมาก จนมองเห็นลูกไฟรูปเห็ดได้จากระยะไกลหลายกิโลเมตร ซึ่งการมีเสียงระเบิดติดต่อกันดังอย่างต่อเนื่องตามในคลิป นั่นเป็นสัญญาณบ่งชี้ครับว่า นั่นคือการระเบิดของอาวุธจำนวนมากที่เก็บไว้ในคลังอาวุธดังกล่าว ซึ่งสถานที่เก็บอาวุธดังกล่าวนั้นครับ แม้จะถูกปักหมุดเอาไว้ใน Open Street Map ว่า นั่นคือสถานที่จัดเก็บวัตถุระเบิดอุตสาหกรรมที่ถูกทิ้งร้าง แต่ด้วยความไม่สมเหตุสมผลที่มีการติดตั้งระบบป้องกันทางอากาศแบบทอ M2 ซึ่งเป็นระบบป้องกันทางอากาศพิสัยสั้นถึงกลาง ออกแบบมาเพื่อโจมตีอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ อากาศยานไร้คนขับ และขีปนาวุธนำวิถี ซึ่งมันมีเรดาร์ที่เอาไว้ตรวจจับอากาศยานที่บินบนเพดานบินที่ต่ำมาก ระยะยิงขั้นต่ำเพียง 1.5 กิโลเมตร นั่นมันจึงทำให้ฝ่ายยูเครนคาดเดาครับว่า ที่นั่นต้องมีทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอน และมันก็เป็นจริงครับ โดยคลังอาวุธดังกล่าว หน่วยข่าวกรองยูเครน SBU ระบุครับว่า มีขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย ระบบปล่อยจรวดหลายลำกล้อง และกระสุนปืนใหญ่เก็บเอาไว้จำนวนมาก ภาพถ่ายผ่านดาวเทียมเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม แสดงให้เห็นว่าการโจมตีนั้นมีประสิทธิผลอย่างมาก โดยสถานที่ดังกล่าวถูกทำลายจนหมด เหลือเพียงเถ้าถ่านและเศษซากเท่านั้น ซึ่งการโจมตีบ่อยครั้งขึ้นต่อแนวหลังบริเวณทางตะวันออก และทางตอนใต้ที่ถูกยึดครองของยูเครน ทั้งการโจมตีคลังอาวุธที่เมืองโต๊กหมาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S-400 จำนวน 2 ระบบที่เขตเคอร์ซอน รวมถึงการโจมตีสถานีเรดาร์ขนาดใหญ่ที่ไครเมีย ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนนี้ ตามที่แอดมินได้นำเรียนเสนอไปหลายคลิป มาแสดงให้เห็นครับว่า ความขาดแคลนระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซีย มีผลต่อการโจมตีในช่วงต้นเดือนนี้เป็นอย่างมากครับ หากท่านผู้ชมมองภาพรวมการสูญเสียระบบ S-400 และระบบ Panzer S-1 ในไครเมียทำให้รัสเซียไม่สามารถผลิตทดแทนทรัพย์สินเหล่านี้ ได้ด้วยเวลาอันสั้น นั่นบีบให้รัสเซียต้องย้ายระบบ S-400 จากแนวรบอื่นมาปกป้องไครเมีย จึงเป็นเหตุทำให้ยูเครนสามารถโจมตีถล่มแนวรบทางตะวันออก โดยเฉพาะที่เขตเคิร์ดได้อย่างสบาย จนทำให้นายทหารหลายนายถูกสังหารจากระเบิดแบบแฮมเมอร์ที่ทิ้งจากเครื่องบินรบแบบมิก 29 ของยูเครน รวมถึงการบินถล่มด้วยโดรน ไปยังโรงงานอุตสาหกรรมผลิตอาวุธ เช่นโรงงานผลิตเครื่องบินรบแบบมิก 31K โรงงานผลิตขีปนาวุธ โรงงานผลิตจรวด และโรงงานผลิตกระสุนปืนใหญ่หลายแห่ง ตามที่แอดมินรายงานไปในหลายคลิปเมื่อวานนี้ รวมถึงการทำลายท่อส่งก๊าซมาป้อนให้โรงงานดังกล่าวทั้งหมด ก็คือการวางแผนของยูเครนที่ต้องการโจมตีเป้าหมายแบบเป็นรูปธรรม เชิงสัญลักษณ์ให้ปูตินได้เห็นครับว่า ไอ้ที่ปูตินจะยอมเจรจาก็ต่อเมื่อยูเครนยอมศิโรราบ ยอมรับข้อเสนอของปูตินทั้งหมด ตามที่ปูตินได้ปฏิเสธโดนัลด์ทรัมป์ไปในวันก่อน มันเป็นไปไม่ได้ และสิ่งที่ทรัมป์จะกล่าวแถลงในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ต่อปูติน ที่ดิมิทรี เปสคอฟถามเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมเมื่อวานนี้ว่า สิ่งที่ทรัมป์จะพูดในวันพรุ่งนี้มันคืออะไรแอดมินคาดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็คือการโจมตีตอบโต้เชิงสัญลักษณ์ที่ทรัมป์เคยขู่ปูตินไว้ครับว่า หากปูตินยังฝืนเดินเข้าหายูเครน เขาจะถล่มกรุงมอสโก ซึ่งเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม มีรายงานครับว่าเครื่องบินลาดตระเวนแบบ P-8 โพไซดอนของนาโต้ได้บินเฉียดผ่านไครเมียทางตะวันออกของทะเลดำห่างจากชายฝั่งรัสเซียไม่ถึง 70 กิโลเมตร โดยยังบินอยู่ในน่านฟ้าสากล ซึ่งก่อนที่ระบบ S-400 และฐานเรดาร์จำนวนมากจะถูกถล่ม เครื่องบินลาดตระเวนชี้เป้าแบบ RC-135W Rivet Joint ของอังกฤษ และเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ AWACS E3F ของฝรั่งเศส ก็บินมาแบบเดียวกันนี่แหละครับ ซึ่งการมาของเครื่องบินแบบ P-8 ครั้งนี้ แอดมินคาดครับว่า มันมาหาเป้าหมายบนผิวน้ำและใต้น้ำเพื่อเปิดทางให้กับปฏิบัติการครั้งสำคัญอะไรสักอย่างของยูเครนอีกครั้งหรือไม่ โดยเครื่องบินแบบ P-8 โพไซดอนสามารถตรวจจับเรือดำน้ำ เรือผิวน้ำ และภารกิจด้านข่าวกรอง เฝ้าระวัง และลาดตระเวน ISR อีกด้วย นอกจากนี้ P-8 ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนขนาดใหญ่ขั้นสูงแบบ MQ-4C Titan ของสหรัฐอเมริกาได้ นั่นจึงเป็นไปได้สูงครับว่า นั่นคือการลาดตระเวนส่งข่าวกรองไปให้กับยูเครนผ่านลิงก์ 16 ก่อนการเปิดปฏิบัติการ โดยมันเกิดขึ้นท่ามกลางการเผยแพร่วิดีโอเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม วันเดียวกัน แสดงให้เห็นถึงการซ้อมรบของนาวิกโยธินยูเครนกำลังยกพลขึ้นบก ด้วยเรือยกพลขึ้นบกคลาสอูอิสโกซึ่งได้รับบริจาคโดยฟินแลนด์ ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อวันที่ 9 ถึงวันที่ 20 มิถุนายน เพิ่งจะมีการซ้อมรบซีบีส2025 ระหว่างกองกำลังจากสหรัฐอเมริกา โรมาเนีย บัลแกเรีย มอลโดวา ตุรกี และยูเครน เพื่อทดสอบยุทธวิธีร่วมและทำงานร่วมกัน โดยมีการทดสอบการใช้โดรนแบบลีลิก้า 100 ที่พัฒนาโดยบริษัทดีวิโลของยูเครน บินชี้เป้าด้วยเลเซอร์ให้กับระบบไฮมาร์สของสหรัฐอเมริกา ซึ่งโดรนชนิดนี้มันมีพิสัยทำการที่เคลมเอาไว้ที่ 40 กิโลเมตร ซึ่งอาจเป็นไปได้ครับว่า ยูเครนอาจใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษ หรือหน่วย SEAL ของยูเครน แทรกซึมเข้าไปใช้โดรนชี้เป้าขีปนาวุธ ATACMS ที่ยิงจากระบบไฮมาร์สของสหรัฐอเมริกา ต่อเป้าหมายสะพานเคิร์ชหรือสะพานไครเมีย เนื่องจากในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา มีการโจมตีบริเวณเมืองเคิร์ชใกล้กับสะพานไครเมีย จนเกิดไฟลุกไหม้มาแล้ว การชี้เป้าด้วยเลเซอร์อาจจะตอบโจทย์ต่อการโจมตีที่แม่นยำกว่ามาก โดยที่สะพานเคิร์ชมีระบบก่อกวนอิเล็กทรอนิกส์จากสัญญาณ GPS ที่อาจจะรบกวนระบบทำงานของขีปนาวุธ และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ